แท็คภรัณยูถึงกับร้องลูกชายแสบเล่นสไลม์ติดผม บันเทิงสุดๆสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มแท็คภรัณยูเมื่อลูกชายสุดเลิฟน้องพารัน ที่อยู่ในวัยกำลังซนสร้างวีรกรรมแสบให้พ่อกับแม่ต้องกุมขมับจนได้ ล่าสุดในอินสตาแกรมของเบลอดิรา ภรรยาของหนุ่มแท็กก็ได้โพสต์ภาพลูกชายที่มีสไลม์ติดผมเต็มไปหมด รวมทั้งคลิปที่กำลังตัดผมให้ลูก เพื่อเอาส่วนที่สไลม์ติดออกพร้อมเขียนแคปชั่นว่าตัวตึงวิภา ไงล่ะ เล่นมาตั้งหลายเดือน ไม่เคยคิดจะเอาไปแปะผม แม่แค่หันไปหยิบกล่องเก็บของแวบเดียวเท่านั้นเอง หันมาอีกทีเซ็ตผมเรียบร้อย แม่บอกแล้วแฮชแท็กเก็บความซนไว้เผื่อโตบ้างลูกแฮชแท็กจะเต็มที่กับแม่ทุกวันไม่ได้แฮชแท็กซนไม่เผื่อใคร ด้านหนุ่มแท็กที่เห็นโพสต์ดังกล่าวของภรรยาที่แท็กตรงหาแล้ว ก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์กลับเพียงสั้นๆว่า โอ้ยส่วนแฟนๆที่มีลูกหลานชอบเล่นสไลม์เหมือนกันก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ซึ่งหลายคนก็แนะนำวิธีล้างสไลม์ออกอาทิเอายาหม่องมาถูๆทาๆมันจะออกนะคะสระผมเดี๋ยวมันก็ละลายออกค่ะ ค่อยๆสางมันออก เกลียดมากเป็นของเล่นที่แม่หงุดหงิด หลานสาวผมก็ทำสไลม์ติดผมเหมือนกันครับ เอาน้ำอุ่นๆใส่แล้วก็ลูบๆก็ออกครับ ไม่ต้องตัดลูกหนูเนี่ยติดทั้งหัวเลย ค่อยๆสระหรือว่าโดนน้ำมันก็จะค่อยๆหลุดออกเองค่ะ